สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ อากาศก็อยู่ที่ สิบห้า องศานะคะ วันนี้สาวพาออกมาที่สวนมาดูว่าผักในช่วงฤดูหนาวจะเป็นยังไงนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น ต้นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวเขาก็ทนหนาวไม่ได้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นที่รางน้ำลงด้วยนะคะ น้ำเขาก็ค่อนข้างเยอะ เขาก็ไม่ทนหนาวนะคะ เขาก็หนาวตายแล้วเนาะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ใบก็โรยก็เหี่ยวนะคะ แล้วก็ <coughs> เอ่อ ฝักเขานะคะ สาวไม่ได้เก็บ เขาก็จะเน่าคาต้นแบบนี้นะคะ เขามีจุดดำๆแบบนี้ก็คือเหมือนเขาขึ้นรานะคะ อากาศหนาวช่วงที่สาวไม่อยู่ เขาก็หนาวตายนะคะ นี่มันก็ยังมีหลายฝักอยู่นะคะ แต่ว่าเขามีจุดดำๆขึ้นรา หรือเขาโดนอากาศหนาวนะคะ สาวก็ไม่เก็บนะคะ ก็จะรอวันไหนที่มีแรงก็จะรื้อค้างถั่วฝักยาวอันนี้ออกนะคะ ถั่วเขาก็ยังแห้งห้อยอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาก็ที่เหลือลูกเล็กๆนะคะ นี่ตรงนี้ก็ห้าหกลูกนะคะ แล้วก็ข้างในอีกเนาะ ก็จะต้องรื้อออกแล้วนะคะ เพราะว่าหนาวแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นมะระนะคะ ในกระถาง มะระเขาก็ไม่โตแล้วนะคะ เพราะว่าหนาวแล้ว ลูกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สาวปลูกครั้งแรก นี่ข้างบนลูกใหญ่หน่อย แต่ว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะคะ เขาก็เลื้อยขึ้นไปข้างบนหลังคาเลยเนาะ ที่ยังสวยอยู่ก็จะมีต้นอันนี้นะคะ สะระแหน่เนาะ ถ้าใครชอบทานนะคะ พอดีสาวไม่ค่อยได้เอาไปทำอาหารนะคะ สะระแหน่ พริกก็ยังสวยดีอยู่นะคะ ถึงใบจะช้ำหนาวแล้วเนาะ ใบที่เป็นรอยจุดด่างๆดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือหนาวมาแล้ว แต่ว่าเขาจะทนหนาวอยู่ได้นานอยู่นะคะ พริกต้องรอจนกว่าเขาจะเป็นน้ำแข็งนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ มะเขือนะคะ ที่หลงเหลืออยู่เนาะ มะเขือนะคะ ก็ไม่ทนหนาวแล้ว ตรงนั้นลูกหนึ่ง แล้วก็วันนั้นเห็นแวบๆตรงไหน นี่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะคะ นี่อีกลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็สามลูกนะคะ เนาะ <coughs> ไม่ทนหนาวแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า เป็นมะเขือไทยนะคะ ผักไทย ส่วนพริกยังคงทนหนาวอยู่ เพราะว่าเขามี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตรงเปลือกเขาเคลือบอยู่นะคะ สาวจะพาดูตรงนี้นะคะ โอ้ย หอบ อันนี้ ก็คุมไว้อยู่ ก็ต้องเปิดบ้างนะคะ เป็นใบแมงลัก ต้นแมงลักที่ไม่ได้ใส่กระถางใหญ่นะคะ ใส่อันนี้คุมไว้ก็พอรอดอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกในกระถางที่สาวปลูกนะคะ สาวย้ายหลบเพราะว่าตรงนี้เขาทุบกำแพง ข้างบ้านนะคะ ที่เป็นโรงงานเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ก็ อยู่ในกระถางก็ต้องเก็บแล้วนะคะ อันที่จริงคือเขาไม่รอดแน่นอนนะคะ อันนี้เน่าแล้วต้องเก็บออกก่อน คือช่วงนี้ก็อย่างเมื่อวานกับวันก่อนก็ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ดินเขาก็จะแห้งบ้างเปียกบ้าง ที่สาวเอามาวางตรงนี้เพราะสาวอยากให้เขาโดนแดด แล้วเขาจะได้แดงนะคะ แต่ว่าลูกเล็กๆก็ยังมีอยู่ เห็นไหมเอ่ย อุ๊ปส์ เนี่ย พริกเม็ดงามมากเลยนะคะ เม็ดยาวๆ แต่ว่าเขาก็ไม่รอดหนาวแน่นอนนะคะ ก็จะต้องเก็บแล้ว เพราะว่าเนี่ยอย่างดอกเขาอย่างเงี้ย เขาก็ไม่โตแล้วนะคะ อันนี้ก็มีมะเขืออยู่นะคะ หนึ่งลูก ตรงนี้ในกระถาง อันนี้ก็คงไม่โตแล้วนะคะ เนาะ ตรงนี้อีกสองลูกนะคะ มะเขือ ห้อย สองลูกตรงนั้น สองลูกตรงนี้อีกนะคะ อุ้ย ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง ก็พอได้แกงรอบสุดท้ายอยู่นะคะ เนาะ เดี๋ยวสาวจะไปเก็บพริกนะคะ ฝั่งนี้ ต้นกล้วยสาวก็ยังไม่ได้มีเวลามาเคลียร์ใบเขาเลยนะคะ เนาะ ต้องมาถางใบเขาออกนะคะ ยังไม่ได้ทำเลย ไม่มีแรงทำ ทางนี้ก็ปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นพริกอันนี้นะคะ สาวจะเก็บไปใส่ผัดขิงนะคะ วันนี้เนาะ แล้วก็พริกทางนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ต้นโตดีมากเลย พริกเยอะมากนะคะ เก็บไปทานอาหารบ่อยๆ แต่เขาก็ไม่หมดสักทีนะคะ แถมออกดอกออกลูกมาอีกเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย เนี่ย แตกดอกแตกใบออกมาอีกนะคะ เนี่ยยังมีดอก มีดอกเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ดอกแล้วก็ ออกลูกมาอีก แต่ว่าเขาโดนหนาวแล้วเขาก็จะมีช้ำๆบ้าง เห็นไหมเอ่ย ใบเขา นะคะ เนี่ยดอกเยอะเลย แล้วก็ ออกลูกเยอะเลยนะคะ ใบเขาเลื้อยมาอย่างนี้เลย ต้นเขา เนี่ยยังอยู่ในต้นมะเขือ ต้นมะเขือก็โดนลม เซไปทางโน้นนะคะ นี่มะเขือม่วง ยังมีให้เก็บอยู่นะคะ นี่ ตรงนี้อีกสองลูกสามลูก ตรงนี้ปล่อยมากเลยนะคะ ไม่ได้ดูแล ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ดูแลเลย อันนี้ก็ <laughs> จะล้มแล้วนะคะ ต้นนี้ กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ ต้องหาไม้มาค้ำ เพราะว่าเขากองอยู่กับดินแล้วนะคะ กิ่งเดียวเนี่ยเยอะมาก พริกเป็นพวงเลย นู่นอีกกิ่งหนึ่งนะคะ สาวจะเก็บไปใส่ เอ่อ เนี่ยเขาถึงพื้นแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ ต้นเขาหนักมากเซเลยนะคะ เอียง สาวจะเก็บไปใส่ผัดพริกขิง แล้วก็ต้นนี้นะคะ ที่สาวไม่ได้ดูเหมือนกัน ไม่ได้ดูแล อุ้ยแม่ขาโดนอะไร เนี่ย พริกเขาลูกใหญ่นะคะ แดงแล้วด้วย ลูกใหญ่มาก เป็นปาปริก้าจะเน่าก่อนแล้วมั้งนะคะ จะจะเน่าก่อนแล้วมั้งคะ <laughs> ก็จะถ่ายคลิปแบบไม่ตัดนะคะ เนาะ จะถ่ายยาวๆไปเลยแล้วก็ลง นี่นะคะ พอเขาโดนฝนเขาก็จะเน่าแบบนี้นะคะ มะเขือ ไม่ได้เก็บออกนะคะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ ไม่ดีนะคะ ต้องเก็บออกเพราะว่าเขาจะเป็นเชื้อรา ตรงนู้นไม่โดนฝนก็ยังสวยอยู่เห็นไหมเอ่ย เพราะว่าฝนตกติดต่อกันสองสามวันเลยนะคะ สาวก็ไม่ได้ออกมา ไม่ได้มาดู <coughs> เดี๋ยวขอเก็บพริกก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สาวก็พาชมสวนแค่นี้นะคะ ก็วนเวียนอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ สาวก็จะเก็บพริกไปทำผัดขิงนะคะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ